เอ้ยมีคนลงตรงนู้นนี่ใช่ปะ นั่นไงล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวฟาร์มรีบไป
ตรงไหน
มาแล้วลูกจ้ากกนที่แม่เคยใส่ กกนที่พ่อเอ้ย ลงไปกำลังไป ล่วงหนึ่ง โอ้วอลยันตายไอ้เปรต คอนเฟิร์มคิว
คนหลังคา
อยู่ด้านบน
Frag out. Give me a sec.
เพราะเราไม่ตัว
มีวสันนะ จะซื้ออะไรป่ะมีวสัน
ดูชีวิตมันก่อน
อ๋อจ๋าอยู่
ป่วยสองที่สัตว์
ตีใกล้เราเหลือตัวเดียว
เฮ้ยมีข้างขวาเลดข้างขวาเลด เยดดูกูได้ซิดด้วย โอ้ดีเชิต
ได้เดี๋ยว
นี่ผมมาเพื่อ
แชมเปี้ยน
รู้อย่างนั้นน่ะ ไปแล้ว เฮ้ยใครจะอยู่ฮอลเลซอนวะ
ของมัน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 
ชั้นบน อ้า อยู่ในนี้ข้างล่างอุ้ยอุ้ยเฮ้ย ถามจริง ไอ้อ้วนเกินไปเปล่า
ต่อแตกไอ้อ้วน
ไอ้อ้วนเกินไปเปล่า
ไอ้อ้วนน็อก
หรือไอ้อ้วนมันฟุกวะ เฮ้ย เออ
อืมแตกด้วยไอ้เหี้ย สวย มันมีตัวหนึ่งเข้ากำลังเข้ามาสมก
Popping the chimney. You'll be all right. I gotcha.
I got you.
มันยิงไม่ค่อยแม่นนะ
ต่อแตก
ตัวสโลเออ เฮ้ยใครไม่วะใช่ปะ
ของกูดักไว้ของกู มี energy บอกนะ
มีแต่ไม่ให้ เพราะว่าไม่มี
<coughs> หมดแล้วนะกระสุนกูเหลือเม็ดแม็กสุดท้ายแล้ว
เนี่ยยังไม่ได้ฟาร์มไปแถวเนี้ย Energy Mamomia
แมวเมียเมียเมียแมว
Mamomia อยากได้
แมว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 
อันนั้นอ่ะแค่มาปล่อย
Ammo here. He's got very little projectile drop.
เอ็นยายอยา
Energy ammo here.
ไอ้แม่ลืมเลย
อืมข้างในข้างในข้างใน
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
Getting sloppy.
ไอ้โจใจเย็น
ได้เลยเมียนตีเหรอ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
สวบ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  ไอ้ตีคือใครอ่ะอ๋อตีมันไม่เอาเฮ้ยซองทองแต่ไม่เอาอยากใช้โมซัมบิเก้ นะพี่จ้า ไปไหนวะมันอยู่แถวนี้ดิ
Hostile, right here.
อืม
นี่ไงวับกลับวับกลับวับกลับ
เกมมันกูไกลจัด
ชิบหายแล้วโจ อยู่ข้างบนหัว เออ โอ้โหยิงโดนทุกนัดเลยกูแม่นจัด ประชด
Give my shield.
เอาว่ะเปิดตีข้างหลังว่ะ
มาร์ค
ข้างบน กอดแดงกอดแตก
Shield. Throwing thermite.
ลงไปแล้วมั้ง
นู่นนู่น โอ้โหเลดซีดเลยเลดแบบซีดซีด
ไม่เห็น
อยู่มันมันสลิงขึ้นไปผ่านไฟเดะ
Target over there.
หรืออาจจะเข้าในช่องช่องแคบ
อ้าวไม่ใช่มันชุบเลทมาแล้วเหรอ
ว่ามันมา มันมาเอา airdrop เลดยังไม่ตายเลย
Care package over here.
ไอ้ที่ตายน่าจะอีกตัวหนึ่ง
อ๋อตัว
เนี่ยชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
นี่ไงชุบไปใส่จริงด้วย
กูลงมาแล้วนะ
เอาวะ เอาวะลงไหน
เนี่ยไอ้เหี้ย
ข้างล่าง
ไปได้ไปได้เลยเนี่ยไปไปได้เลยไปได้เลยไปเลยไปสามคนเลยไป
Heads up.
ไม่ถึงมันนะเด้ไอ้เหี้ย
เออนั่นเด็ก โอ้โอ้โว้โว้ กูโดนตีตัวเองแน่นอน แบบสามร้อยห้าสิบองศา อ้าไม่น่าเลย
Using a
ไอ้เหี้ยนี่มันคมจังอะ
มาแล้ว เฮ้ยขวาขวาใกล้ เอาผ่าเพเดอร์ก่อนปะล่ะ ล่วงหนึ่งเอาผ่าเพเดอร์เลยหลังหิน
Enemy spotted. Double timing it.
เขาแตกไฟไปเด้อ
ไอ้เหี้ยนี่จะเนาะ
ล็อก
ยังไงล่ะพี่ชาย
ไฟไปเด้อหลังข้างบนข้างบนข้างบน
ยังไงล่ะพี่ชาย
ก่อนก่อนจะแตก
We're inside the next ring.
มันโดนอีกตีปะ ไปไหนแล้ววะ
นี่
Safety's off, folks.
ครับ
หลอกจะแตก
อ้าวล่วงล่วงล่วง
น็อก
<laughs> Finish แม่งเลย Surprise motherfucker finish มันเลยเออเอ้ยตายกล่อง <laughs> ใช่ป่ะโดนกล่องบีบตายป่ะ
เออ
Danger close.
สแกนนะ แต่มันมี skill ผ่านขึ้นไปข้างบนนะเว้ย
นู่นไปทางนู้น
Hostile spotted. Getting right down here.
Lifeline เกือบแตก
เข้าเลยเข้าเลย
ไม่ใช่ Lifeline เดี๋ยว
น็อกจะน็อกจะน็อกจะน็อก
Popping a chimney.
น็อกหนึ่ง
สวยพี่สวย
Double timing it. Reloading.
เอาผิวอะไรวะน่ะ
นั่นเลย
โบ
มีปืนให้กูเปลี่ยน
เฮ้ยนี่นี่
Got lead down range.
ทำไมทำไมผมไล่นะผมไล่นะหมายถึงว่าไล่ให้มันออกไปข้างนอก นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้กล่องนี้
Hostile.
แต่มันคมอยู่นะ
อืมยิงแม่นจังวะ
Give my shield to recharge.
มึงออกซ้ายขวาไปเลยเฮียทีเดียวชาร์จไม่งั้นแตก
พร้อมยัง
Contact.
เขาเลือกเขาเลือกสองที่สองสามที่
Reloading.
มันน่าชิวเกือบเสร็จละ
ว่าอย่า อย่าจะตามคนออกวงดีกว่า สวย
Give my shields a recharge.
ว่าต่อไปเนี่ยมันดันกูไรฮะ
เฮ้ยเหลือที่เดียว กำลังวิ่งไป หาที่เล่นเราต้องไปทางนี้ให้ได้
Smoke out. Hostile left. I'm spotted.
มันเห็นกูนี่หว่าดันซ้ายเดี๋ยวไป
ดันซ้ายยากมึงมีอยู่สองตัว
ได้เลย
ไม่งั้นกูจะขึ้นไปยิงให้ไอ้เหี้ย
หนึ่งตรงนู้นหนึ่ง กูไล่ฝั่งซ้ายอะกูตีไล่ละ
อืมกอดแดงหมดเลยไอ้สัตว์
เขาเลือกเขาเลือกตัวหนึ่ง เขาเลือด
สวย
An enemy shield.
ระเบิด
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
หลังหลังหลังวัดเท้าอยู่ข้างหลัง
เจ็บหนักเจ็บหนักอ่ะเจ็บหนักเจ็บหนัก
Another notch on the Reloading.
ได้แล้วทีเดียว
ทำไมอยากเปลี่ยนก่อไอ้หนุ่มรู้จักมอนซาบิเก้เหรอ
เออ
ไอ้เหี้ย Hemlock เคาะเป็นวันเลย
อันนี้คือฝึกไว้เล่นพาร์ทหรอ
เออฝึกไปเล่น Battle Pass ก็เหี้ยแล้ว
You are the Apex Champions.
ไง สามสิบนัดก็เคาะไปดิ
If it don't involve money, then I don't accept.